อี๊ดโปงลางทำเซอร์ไพรส์กลับบ้าน ซื้อที่ดินไว้เกือบหนึ่งร้อยไร่ ต้องประกาศขาย เพราะคุณพ่อดูแลไม่ไหว อี๊ดโปงลางทำเซอร์ไพรส์กลับบ้านจังหวัดกาฬสินธุ์ในรอบสามปี ซื้อที่ดินไว้เกือบหนึ่งร้อยไร่ ประกาศขาย คุณพ่อดูแลไม่ไหว ในรายการสแต็กแดกตับของอี๊ดโปงลาง ล่าสุดเผยคลิปเซอร์ไพรส์พ่อน้อย กลับบ้านจังหวัดกาฬสินธุ์ในรอบสามปี ซื้อที่ดินไว้เกือบหนึ่งร้อยไร่ ขณะกลับบ้านจังหวัดกาฬสินธุ์มาหาพ่อใหญ่น้อย ส่วนคุณแม่หงไปอยู่จังหวัดกรุงเทพ เป็นเบื้องหลังคุมร้านอาหารทุกเมนู ด้วยความพิถีพิถัน ส่วนแม่หงไปอยู่กรุงเทพมาเป็นปีแล้ว แต่คุณพ่อชอบอยู่บ้านทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวอยู่กับบ้าน งานนี้อี๊ดโปงลางบอกว่าทำเซอร์ไพรส์กลับบ้านโดยไม่บอกคุณพ่อ จะไปดูคุณพ่อว่าทำอะไรบ้าง เพราะมีหลายที่ที่ซื้อไว้ ผืนหนึ่งมีที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ไร่ ส่วนอีกผืนหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่ มีอันหนึ่งที่ผมอยากประกาศขาย เพราะคุณพ่อดูแลไม่ไหว นอกจากนี้ อี๊ดโปงลางยังพาไปเดินชมที่ที่ส่งเงินมาให้คุณพ่อคุณแม่ตอนสมัยเป็นโปงลางแล้ว ส่งมาครั้งละไม่ได้เยอะ แต่คุณพ่อเป็นคนเก็บหอมรอมริบ กลับมาครั้งนี้เซอร์ไพรส์สร้างบ้านนี้เสร็จแล้ว แถมเจ้าตัวยังพาไปดูที่ที่ซื้อไว้ ห้าสิบถึงหกสิบ ไร่ ขณะที่พาชมบ้าน อีทยังบอกว่าประกาศเตรียมจะขายที่ดิน ที่สวยมีน้ำอุดมสมบูรณ์ด้วย หากใครสนใจก็ inbox มา เพราะคุณพ่อดูแลไม่ไหว ส่วนที่อีก สามสิบเจ็ด ไร่จะเก็บไว้ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านหน่อย เผื่อเอาไว้ทำอะไรได้ ก่อนที่สองพ่อลูกจะนั่งเปิบซอยจุกันอย่างอร็ดอร่อย แถมอีทยังห่วงคุณพ่อแล้วก็ยังแซวคุณพ่อด้วยว่า เงินที่ลูกหลานส่งมาไม่พอเหรอ ทุกวันนี้คุณพ่อตากแดดทำงานเยอะแล้ว แล้วก็ไม่ชอบอยู่นิ่ง ปัจจุบันในทุกๆวันก็ยังออกไปเกี่ยวหญ้ามาเลี้ยงวัว